สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนมกราคม สองห้าห้าเจ็ด นะครับ วันนี้แอดมินพี่ต้นมีรหัสยศหนึ่งดาวมารีวิวนะครับ วันนี้ก็มี มี point อยู่ สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน นิดๆนะครับ แล้วมาดูอาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนก็จะเน้นที่ปืนหลักนะครับ นี่ก็มีอาร์ค เอ สาม ถาวรนะ แล้วก็อาร์คโกดนะครับ แปด วันยังไม่ใช้งาน แล้วก็มี เอ เค สี่เจ็ด เอฟ ซี นะครับ ถาวร แล้วก็มีฟาร์มัสทองนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่ใช้งาน แล้วก็มีอาร์คแบ็กนะครับ สองวันนะครับ ยังไม่ใช้งาน แล้วก็มี พี เก้าสิบ นะครับ พี เก้าสิบ แล้วก็มีคิด แล้วก็คิดคิดทองนะครับ แปด วัน ยังไม่ใช้งาน แล้วก็ พี เก้าสิบ นะครับ พี เก้าสิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไม่ใช้งาน แล้วก็มี พี เก้าสิบ เอ็ม ซี พี อาร์ เอส นะครับ สิบห้า วันนะครับ ยังไม่ใช้งาน แล้วมีคิดแดง สิบห้า วันนะครับ ยังไม่ใช้งาน แล้วมีคิด พี เอส แอล นะครับ สิบห้า วันยังไม่ใช้งาน แล้วตามมาด้วย พี เก้าสิบ พี เอส แอล สิบห้า วันนะครับ ยังไม่ใช้งานเลย แล้วมี Dual ยู ซี นะครับ หนึ่งวัน สองวันยังไม่ใช้งาน แล้วมีสไนเขียวนะครับ แอล หนึ่งหนึ่ง นะ แล้วมีสไนทอง เจ็ด วันนะครับ แล้วก็มีสไนบาเลต เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะครับ แล้วมีเซอร์แท็ก เอ็ม สองร้อย จี อาร์ เอส นะครับ สิบห้า วัน ยังไม่ใช้งาน แล้วมีสไน แอล หนึ่งหนึ่ง แบ็กนะครับ สองวันยังไม่ใช้งาน แล้วก็มีลูกซอง ซองควงนะครับ แล้วมีเคแท็กนะครับ แล้วมีซองควง เอส แอล นะครับ หรือซองเงินนะครับ แล้วมีลูกซองแดงนะครับ จี อาร์ เอส สิบห้า วัน แล้วมีมีดนะครับ มีดอาราเบียน เจ็ด วันนะครับ ยังไม่ใช้งาน แล้วมีดกระดูกไดโนเสาร์ จี อาร์ เอส นะครับ สิบห้า วันนะครับ แล้วมีแคนดี้ หนึ่งวันยังไม่ใช้งานนะครับ ก็มาดูตัวละครนะครับ ตัวละคร นี่นะครับฮาร์ด ไวเปอร์เลสเสริมแก่งกับฮาร์ดเสริมแก่งนะครับ สามสิบสามวันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามสิบวันนะครับ ยังไม่ใช้งานทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็มีหน้ากากทองสี่วัน ยังไม่ใช้งาน แล้วมีหน้ากากหัวกะโหลกนะครับ สามสิบสี่วันยังไม่ใช้งาน แล้วมี เอเลียนเลส สิบวันนะครับ ยังไม่ใช้งาน แล้วมีกาลิน่าโกดมาร์กนะครับ สิบห้าวันยังไม่ใช้งาน แล้วก็มาร์ค พี วี ซี สองศูนย์หนึ่งสาม สิบห้าวันนะครับ ยังไม่ใช้งาน ก็มี หมวกคริสต์มาสครับ เจ็ดวันยังไม่ใช้งาน ไอเทมก็มีเหลือเยอะนะครับ ก็มีสับไว้ยี่สิบเก้าวัน มีหัวกระสุนหกวัน แล้วก็หนาสิบนะครับ หกวัน มาเพิ่มกระสุนสามชิ้นนะครับ แล้วมีสับไวอีกเจ็ดวันหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีบวกสิบ หนึ่งวันหนึ่งชิ้น บวกสิบ เจ็ดวันหนึ่งชิ้นนะครับ ก็มาดูฉายากันนะครับ ฉายา ฉายาก็ มีทุกปืนนะครับ ฉายามีทุกปืน ฉายาที่ขาดก็มีช่องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เหลือก็ โอเคนะครับ เท่าที่เห็น ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สี่พันห้าโอนนะครับ ถ้าเป็นทูก็ ห้าพันทูนะครับ สนใจก็ติดต่อแอดมินพี่ต้นเจ้าเจ้าเดิมเลยนะครับ การรีวิวของเราก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ